สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะพาทุกท่านมาท่องเที่ยวที่อำเภอสังขะบุรีนะครับอ่าเมื่อมาสังขะบุรีนอกจากสะพานมอญที่คนไทยรู้จักกันแล้ว ท่านก็จะคิดถึงอีกที่หนึ่งก็คือ วัดหลวงพ่ออุตตมะ วัดวังวิเวกการาม จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ก็หลวงพ่อท่านเป็น คนริเริ่มสร้างสะพานมอญข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เพื่อมาเดินบิณฑบาตนะครับ สมัยที่หลวงพ่อท่านยังอยู่นะครับ วันนี้ก็เลยจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชม วัดหลวงพ่ออุตตมะก็คือวัดวังวิเวกการามนะครับ อันนี้ก็คือ อ่าบริเวณ ด้านในของวัดนะครับ หรือเป็นอุโบสถ ที่ประดิษฐานกิจวัตรประจำวันอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับหลวงพ่ออย่างเช่นรถและก็ร่างหลวงพ่อนะครับ ก็มีทั้งพระยศและ สิ่งที่ญาติโยมถวายเก็บไว้ให้ได้ชมได้ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันในพระอุโบสถหลังนี้นะครับ และก็รวมถึงศิลปะต่างๆที่ชาวมอญ วาดถวายหรือเอามาถวายกันอีกมากมายหลายชิ้นนะครับ แต่ที่พลาดไม่ได้อีกแห่งหนึ่งที่คนต้องมา เยี่ยมชมและก็มากราบไหว้พระพุทธรูปด้านในก็คือเจดีย์พุทธคยานะครับ ซึ่งเป็นเจดีย์หลังใหม่ที่ หลวงพ่อได้คิดริเริ่มที่จะสร้างแต่ยังสร้างไม่เสร็จ แล้วก็มีการปรับปรุงมาเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้ ด้านหน้าก็จะประดิษฐาน พระพุทธรูปรูปต่างๆประจำทิศต่างๆไว้นะครับ สมัยก่อนวัดหลวงพ่อก็จะตั้งอยู่บริเวณด้านล่าง แต่เนื่องจากมีการสร้างเขื่อนทำให้อุโบสถหรือเจดีย์ วัดเก่าๆที่สร้างขึ้นสมัยแรกๆจมไปกับน้ำก็เลยเป็นที่มาที่เวลาน้ำลดเขาจะมี ล่องเรือไปชมวัดหลวงพ่อที่จมลงในน้ำนะครับ ซึ่งยังคงความสมบูรณ์ให้ คนได้ไปกราบไหว้พระพุทธรูปที่ยังตั้งตระหง่านอยู่กลางน้ำนะครับ ก็ใครที่มาก็แวะไปถ่ายลงถ่ายรูปเก็บเป็นที่ระลึกได้นะครับ ก็ ส่วนอุโบสถหลังนี้ก็เป็นที่จัดเก็บพระพุทธรูปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆของทางวัดและก็มีรูปอธิบายถึงที่มาที่ไปของทางวัดนะครับ ก็สามารถมาศึกษามาเรียนรู้ประติมากรรมหรือศิลปะหรือประวัติของหลวงพ่อได้นะครับ ก็ใครที่มาก็อยากชวนมาไหว้พระทำบุญ แล้วก็เดินเที่ยวสะพานมอญให้สบายใจกันนะครับ ก็วันนี้ก็มีโอกาสมาแล้วก็ไม่พลาดที่จะแวะมาเก็บบรรยากาศให้ได้ชมกันนะครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ก็วันนี้ก็อยู่ที่ก็ผมก็มีโอกาสมาท่องเที่ยวที่อำเภอสังขะก็มาแวะเที่ยวที่วัดหลวงพ่ออุตตมะอ่าก็ตัวนี้เป็นเจดีย์ของหลวงพ่ออุตตมะนะครับ ก็บริเวณเจดีย์นะครับ จะสังเกตว่าแต่ละช่องก็จะมีพระพุทธรูปอ่าบางคนมองขึ้นมาจะไม่เห็นอะไร แต่ถ้าสังเกตดีๆแต่ละช่องจะมีพระพุทธรูปอ่าแต่ละปางวางอยู่เรียงรายกันนะครับอ่าโดยหลักๆก็อ่าด้านกลางจะเป็นพระพุทธรูปที่เป็นหินอ่อน ส่วนด้านอ่าด้านข้างเป็นพระพุทธรูปอ่าแกะสลักรูปแบบต่างๆปางมาพิชัยต่างๆนะครับอ่าก็สำหรับใครที่มาแล้วก็ไม่ควรพลาดที่จะมาเก็บบรรยากาศนะครับของอ่าเจดีย์เข้ามาเข้ามาให้ถึงเข้ามาให้ถึงนะครับ คุณจะเห็นตัวนี้ แต่ถ้าคุณมองมาไกลๆคุณจะไม่เห็นอ่าแนะนำให้เดินเข้ามาจนถึง โอเคครับ สวัสดีครับ